นี่คือเจ๊จำปูน ฉายาเจ๊ลำไย เป็นที่รู้จักกันว่าเจ้าแม่ช้อปปิ้ง อยู่นิ่งแล้วช็อป เปิดช็อป 108 คนขายได้ตังค์คนซื้อ happy ติดได้เป็นเดือนค่ะ เจ๊จำปูนหรือว่าพี่จำปูนสิงหพันธ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน สังกัดสำนักปลัดเทศบาล เจ๊แกเป็นคนสงขลาหนีตามกาลิเลโอมาทำงานที่นี่ถึง 25 ปีค่ะ เรามาฟังความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานกันนะคะ
ถ้าพูดถึงพี่จำปูนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีสินค้าออนไลน์ไม่มี Shopee ไม่มีลาซาด้าก็สั่งพี่จำปูนออนไลน์เลยค่ะไปชอบหิ้วมาให้ค่ะ
ชอบรักถืองาก็ทำมาปีเจดินซีนะคะก็มาจากมาก่อนอ่ะเคยไปเที่ยวด้วยกันไปกับเพื่อนที่งานนอนกับผีหมูซึ่งแกยังเซอร์ลิ้นจียังไปมากิน วันแรกซื้อมาแล้ว วันที่สองแกไปเจอลิ้นจี่ที่ตัวว่าเดินแกซื้อมาแล้ว ซึ่งคนที่ต้องกินนั่นคือแต่ที่นอนกับแก ยังไม่แม้วันที่สามไอ้ก้องเก่ากังงอมปอกใส่ถุงไว้เสียตู้เย็นเผื่อแต่กินแกไปซื้อมาไม่เหลาโดยที่คนเดียวอ่ะมันถูกว่าเจ้าเดิน นั่นแหละที่มาของเจลินจี
กูซื้อเพื่อนปูนนะออกไปเซเว่นเพื่อนปูนตอนนี้มีเซเว่นประจำของอยู่ก็ว่าไปซื้ออะไรไม่มีลุงเจ้าที่เต้เตรียมไว้แล้วแหละแล้วบอกว่านนั่นก็ได้นั่นโอเค
ส่วนคนนี้ก็คือโกกิ่ง ตำนานผู้ชายใหญ่แห่งกองสาธารณสุข ลักษณะนิสัยเป็นคนรักอิสระ สนุกสนานร่าเริง เป็นผู้ชายสายเปย์สาวๆรีบต่อคิวกันได้เลยค่ะ กีฬาที่ชื่นชอบก็คือการปั่นจักรยานบอกไว้ก่อนผู้ชายคนนี้เขาเป็น introvert ค่ะ มาฟังความรู้สึกสาวๆในกองกันค่ะ
พูดถึงของเองเหมือนที่อะไรก็ติดตามครับผม
ถ้าพูดถึงจริงนะคะ เป็นชายหนุ่มคือว่าหล่อที่สุดของกองสาขา อยู่ทำการสาวๆค่ะถ้าใครมาถ้าว่าถ้าผู้ชายก็มีรออยู่คนเดียวค่ะ
ถึงลุงกิ่งนะคะ เป็นผู้ชายที่ใจบุญค่ะ เดือนหนึ่งจะไปบริจาคเงินที่ทับเที่ยงเดือนละ2 ครั้งค่ะ
ค่ะ ใช่นึกถึงโกกิ่งนะคะเป็นคนตรงเวลาค่ะ 11 ครึ่งโกกิ่งก็จะหิวปั๊บก็ชวนกินปุ๊บ
ส่วนคนนี้ก็คือโกก้านแฝดผู้น้องของโกกิ่งฉายาปู่โสมเฝ้าทรัพย์โรงรับจำนำ หล่อดำขำจริง ชอบวิ่งตีโต้อยู่คอร์ตเทนนิสค่ะโกก้านทำงานสังกัดเทศบาลตำบลห้วยยอดยาวนานถึง 31 ปีเลยนะคะ เรามาฟังความรู้สึกผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานกันค่ะ
คุณพี่ก้านมากๆนะครับ ที่ตั้งใจทำงาน มีความเสียสละอดทน มีความมุ่งมานะในการปฏิบัติงาน และที่สำคัญก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ก้าน ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการปฏิบัติงานรักษาของในสถานธนานุบาล และสุดท้ายก็ขอให้พี่ก้าน มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณที่ร่วมกันทำงานมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทำให้โรงรับจำนำของเรามีผลประกอบการ มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้พี่กั้งมีความสุขมากๆมีสุขภาพที่แข็งแรงพวกเราจะคิดถึงพี่กั้งนะครับ
ขอบคุณพี่ก้านมากๆสำหรับทุกๆอย่างทุกๆความรู้สึกที่มีให้ผม ไม่ขออะไรมากกว่าพี่ก้านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่
แล้วก็ถ้านึกถึงพี่นะคะ ก็ต้องนึกถึง โอเลี้ยงค่ะ โอเลี้ยงถ้ากับข้าวก็ต้อง ข้าวผัด คะน้าหมูทอดไข่ดาวถ้านึกถึงเมนูนี้แล้วนึกถึงพี่แน่นอนค่ะ